สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นายแว่นลงทุนนะครับ ก็พอดีผมเจอบทความหนึ่งนะครับ รู้สึกน่าสนใจนะครับ จริงๆไม่ใช่บทความหรอกนะครับ เป็นคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ของเพื่อนในพันทิปนะครับ เกี่ยวกับ ต้นเรื่องนะครับ ต้นเรื่องคือ มีการพูดคุยว่าอ่ายูทูบเบอร์เนี่ย มีการโชว์นะครับ โชว์โชว์รวยก็แล้วกัน เรียกว่าอย่างนั้นเนาะ ก็คือซื้อรถคันละ อ่าเป็นสิบล้าน มีบ้านเป็นสิบล้านร้อยล้านนะครับ แต่เราพนักงานกินเงินเดือนนะครับ ทำงานแบบใช้ความสามารถเต็มที่นะ แต่ว่า ได้เงินเดือนแบบ หลักแสนเต็มที่เนาะ หลักแสนสองแสนอะไรเงี้ย ก็ยังไม่สามารถที่จะทำแบบนั้นได้นะครับ จริงๆผมไม่เห็นด้วยนะครับ กับการโชว์นะครับ คือข้อหนึ่งเลยผมไม่เห็นด้วยกับการพูดคำหยาบนะครับ เพราะว่าเราเป็นสุภาพชนนะครับ สุภาพชน อ่า lady and gentlemen นะครับ ก็คือสุภาพบุรุษสุภาพสตรีนะครับ เราต้องพูดจาแบบสุภาพนะครับ เราไม่ใช่ภาละชนนะครับ ภาละชนคือ เราพูดจาไม่สุภาพนะครับ ไม่เรียบร้อยนะ คือต้นตอของปัญหาต่างๆ ก็มาจากเรื่องพวกนี้แหละเนาะ อาจจะดูเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ว่าพอเราพูดจาไม่ดีใส่กันเนี่ย สิ่งต่างๆที่ไม่ดีมันก็เกิดขึ้นไง ใช่ไหมครับ ก็อยากให้หันมาพูดจาดีๆนะครับ โดยเฉพาะสื่อออนไลน์นะ ที่เด็กๆดูอยู่นะครับ อยากให้นะครับ กลับใจนะ ก็คือกลับกลับความคิดนะครับ กลับความคิดว่า เออ เราพูดจาให้มันสุภาพเรียบร้อยนะครับ เพื่อที่จะเป็นตัวอย่างที่ดีกับเยาวชนจริงๆนะ เพราะอย่าลืมว่าคนดูก็มีเด็กนะครับ อ่ะ ทีนี้มาเข้าเรื่องว่า อ่า ประเด็นที่ว่ายูทูบเบอร์นะ อดอวดรวยแล้วกัน อ่า ใช้คำนี้แล้วกัน เพราะว่ากระทู้เขาพูดแบบนี้เนาะ ทีเนี้ย อ่ะ ก็มีท่านหนึ่งนะ ที่คอมเมนต์ผมชอบมากเลย ท่าน ท่านนี้เขาบอกว่าการเห็น social แล้วอยากได้อยากทำตามอิจฉานะครับ ใครที่คิดแบบนี้จะไม่มีวันมีอิสรภาพทางการเงินครับ อันนี้ไม่ใช่ผมเขียนนะ ท่านนี้เขียนนะครับ ท่านนี้บอกว่าเพราะคนที่คิดแบบนี้ พอมีเงินเพิ่มจะเกิด lifestyle inflation ในที่สุดนะครับ ก็คือเหมือนมีมากก็ใช้มากนะ พอ asset ล้านหนึ่งก็จะมองว่าใช้จ่ายหลักหมื่นชิวๆนะครับ พอ asset สิบล้านก็จะมองว่าใช้จ่ายหลักแสนชิวๆนะครับ แล้วก็จะเริ่มใช้ของฟุ่มเฟือยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เริ่มเที่ยวหรูขึ้นเรื่อยๆนะครับ แรกๆก็จะมีความสุข โดพามีนหลั่งดี อันนี้ทั้งหมดทั้งมวลผมไม่ได้เป็นคนเขียนนะนะครับ แต่พอทำเรื่อยๆจะเริ่มชินถึงจุดที่โดพามีน ไม่หลั่งนะครับ ไม่ค่อยหลั่งนะครับ ต้องได้ประสบการณ์ที่ beyond กว่าเดิมนะครับ ถึงจะตอบโจทย์ความพอใจ จะต้องพยายามหาเงินให้มากๆ เพื่อยกระดับการใช้จ่ายอีกขั้นนะครับ ถึงจุดหนึ่งจะขาดอิสรภาพ และเพราะต้องพยายามทำงานให้ได้เงินเยอะๆนะครับ ต่อเนื่องเพื่อมาตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ โดยที่พอเบื่องานเดิมที่เงินเยอะก็เลิกทำไม่ได้นะครับ คือเบื่องานก็เลิกทำไม่ได้อะเพราะว่าเราติดกับดักเป็นแบบผ่อนเยอะอะไรเงี้ยเนาะ น่าจะเป็นประมาณนั้นนะ ต้องทำเพื่อเงินไปเรื่อยๆนะครับ ในขณะที่คนมีอิสรภาพจะไม่ปล่อยให้ไลฟ์สไตล์ inflation มากไป ไม่สนพวกแบรนด์เนม ผมก็ไม่ผมก็ไม่สนแบรนด์เนมนะ ไม่คือเรียกว่าแทบไม่ใช้เลยอะนะครับ เพราะไม่แคร์ว่าคนมองตนยังไงนะครับ เพราะมั่นใจว่าการมีอิสรภาพเป็นสิ่งที่มีความสุขสูงสุดนะครับ อิสรภาพให้เลือกทำอะไรไม่ทำอะไรก็ได้นะ หลังจากบรรลุแนวความคิดนี้จากหนังสือนะ ก็อ้างอิงหนังสือด้วยนะ Psychology of Money นะครับ Psychology of Money ผมเลยเลิกใส่ใจตัวเอง เอาไปเทียบกับคนอื่นนะ ผมเห็นด้วยนะครับ ความคิดนี้ผมเห็นด้วย ผมก็ผมว่าอยากจะส่งเสริมนะครับ ว่าเฮ้ยเราอย่าไปเทียบกับใครเลยนะ เราเทียบกับตัวเองดีกว่านะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้จ่ายมากๆขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราจะจมไม่ค่อยลงประมาณนั้นนะคือหมายว่าเฮ้ยให้เราใช้จ่ายน้อยกว่านี้เราจะรู้สึกไม่ค่อยดีเสียหน้าอะไรเงี้ย ซึ่งแบบอย่าให้เกิดอย่างนี้ขึ้นกับเรานะ มันเป็นกับดักนะครับทำให้เราไม่ไปไหนนะ ก็ประมาณนี้ก็ฝากไว้ให้คิดนะครับ ผมก็คอมเมนต์เล็กๆน้อยๆแล้วกันเนาะ แต่ว่าเนื้อหาหลักใจความก็ตามที่พี่ท่านนี้แกคอมเมนต์ไว้นะครับ แล้วก็ฝากเอาไว้เนาะ เราเป็นสุภาพชนนะครับ ช่วยกันส่งเสริมนะครับ ความเป็นสุภาพชนนะครับ ถ้าเราไม่มีความสุภาพให้กับกันเนี่ย มันก็แบบวุ่นวายอะนะครับ วุ่นวายนะครับ เราเป็นสุภาพชนนะครับ สร้างสังคมที่ดีนะครับ ให้ความอบอุ่นกับครอบครัวนะครับ แล้วสังคมมันก็จะดีเองนะ ก็คือถ้าถ้าเราเป็นหน่วยเล็กที่สุดที่มีธรรมะนะครับ อยู่ในครอบครัวอย่างมีความสุขนะ ผมก็เป็นเสียงเล็กๆเท่านั้นแหละเนาะ แต่ก็อยากจะให้เผยแพร่อะไรไปบ้างเนาะ แล้วก็ผมอยากจะขอความรณรงค์เนาะว่ายูทูบเบอร์อย่าใช้คำหยาบเลยนะครับ ผมขอร้องเพราะว่าบางทีลูกสาวผมดูอยู่นะ ผมก็ไม่รู้จะทำไงทั้งเนื้อหาท่านดีมากนะ แต่ว่าท่านพูดคำหยาบ ผมก็ไม่อยากให้ลูกสาวผมดูนะ หรือว่าเนื้อหารุนแรงส่อไปทางลามกอนาจารอย่างเงี้ย มันก็ไม่ไหวนะ ไม่ มันไม่ไหว เพราะมันไม่มีการตรวจสอบนะ การตรวจสอบมันอยู่ที่ใจของท่านน่ะ อยู่ที่ใจของท่านว่าใจของท่านเนี่ย ถ้าปล่อยเรื่องพวกนี้ออกไปเนี่ย มันจะมีผลกระทบกับเด็กๆยังไง ก็มันขึ้นอยู่กับท่านแหละ มัน มันบังคับใครไม่ได้หรอก ช่องของท่าน channel ของท่าน ท่านจะทำอะไรก็ได้ก็จริงนะครับ แต่ว่าขอให้ท่านคิดอีกนิดนึงนะครับ คิดนิดนึงเนาะ ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ